สวัสดีครับสำหรับการคำนวณเกี่ยวกับการวัดการกระจายของข้อมูลนะครับ ซึ่งมี 2 ประเภทย่อยนะครับ ประเภทแรกนะครับจะเป็นการวัดการกระจายแบบสัมบูรณ์นะครับมีหลายค่ามากเลยนะครับนักเรียนดูตัวแรกนะครับ พิสัยนะครับพิสัยนะครับ เราก็ใช้หลักการง่ายๆเลยนะครับเห็นไหมครับพิสัยหรือ range ของเรานะครับก็คือ maximum ลบด้วย minimum นั่นเองนะครับพูดง่ายๆนะเราก็พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับนะครับ แต่มันไม่มีสูตรสำเร็จรูปนะครับในโปรแกรมนะครับ แต่ว่าไม่ยากนะครับมันพิมพ์ maximum นะครับจะพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ได้หมดเลยนะครับ ต่อไปนะครับข้อมูลของเรานะครับ ก็ลากคลุมได้เลยนะครับ หรือใครจะไม่ลากคลุมสามารถพิมพ์เองได้นะครับ ถ้าเกิดพอจำได้นะmaximum นะครับวงเล็บปิดด้วยแล้วก็ลบ minimum นะครับ นี้ก็จะขอพิมพ์ด้วยก็ได้ครับ ถ้าเกิดไม่อยาก เลื่อน cursor หรือหมุนเมาส์ไปไปมาๆนะครับ ก็จะได้เสร็จแล้วครับ ต่อไปนะครับ ก็ ใช้การ ค่า SD นะครับ เป็นค่าที่นิยมใช้มากที่สุดนะครับ หรือพูดภาษาไทยเต็มๆว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานซึ่งมี 2 แบบนะครับ แบบประชากรแล้วก็แบบกลุ่มตัวอย่างค่าไม่เท่ากัน เพราะสูตรต่างกันนะครับ สังเกตนะครับ สูตรสีเหลืองอ่อน กับสีเขียวอ่อนนะครับ เพราะฉะนั้นแบบประชากรนะครับใช้สูตรสีเหลืองอ่อน นี่คือสูตรที่ 1 และสูตรที่ 2 สีส้มๆนะครับ แต่สูตร 1 หรือสูตร 2 ก็ได้นะครับ แต่เราไม่ได้ใช้นะ เพราะว่าเรามีสูตรสำเร็จรูปหรือคำสั่งสำเร็จรูปในโปรแกรม Microsoft Excel นี้นะครับ เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษก็คือ standard deviation นะครับ st deviation ก็คือ dev แต่ประชากรจะต้องใส่จุด p ด้วยนะครับ จริงๆไม่ต้องใส่จุดก็ได้นะ แต่ให้บอกไว้นะครับ วงเล็บเปิดนะครับ แล้วก็ข้อมูลของเราก็คือ A9 colon J12 นะครับ นะถ้าใคร ไม่อยากพิมพ์ก็สามารถเลื่อนนะครับ แล้วก็ลากคลุมได้นะครับวงเล็บปิดเสร็จแล้วครับ นี่ก็คือค่าของ SD แบบประชากรนะครับ ต่อไปนะครับ SD แบบกลุ่มตัวอย่างตามสูตรสีเขียว แต่เราไม่ได้ใช้สูตรนี้นะครับ เราจะใช้คำสั่งสำเร็จรูปเลยนะครับ ก็คือเท่ากับ stdev เหมือนกันเลยนะครับ แต่ ต้องใส่จุด s ย่อมาจาก sample นะครับ ก็คือกลุ่มตัวอย่างนั่นเองนะครับ วงเล็บเปิดนะครับ แล้วก็ สมมุติว่าจำชื่อเซลล์ไม่ได้ก็เลื่อนนะครับ ลากคลุมนะครับ เราก็ทำได้เลยนะครับ วงเล็บปิดได้เลยนะครับ enter นะครับ ซึ่งสังเกตว่าค่าที่ได้จะไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าสูตรต่างกันเลยนะครับ ตัวหารต่างกันนะ แต่ต่อไปนะครับ ก็จะขอมีอีกทริคนึงนะครับสำหรับจุด S ที่แสดงคำว่า sample หรือกลุ่มตัวอย่างเนี่ย จริงๆแล้วเราไม่ต้องใส่จุด S ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดนักเรียนไม่ใส่จุด S จะหมายถึงประชากรจะหมายถึงกลุ่มตัวอย่างด้วยนะครับ แต่ถ้าใส่จุด S ก็ได้นะครับ ก็จะชัดเจนดีนะครับกันความสับสนด้วยแหละต่อไปนะครับ ความแปรปรวนซึ่งมี 2 แบบเช่นเดียวกันนะครับ แบบประชากรกับแบบกลุ่มตัวอย่างนะครับ ซึ่งมีคำสั่งสำเร็จรูปด้วยนะครับ แล้วก็คือต่อไปนะครับ VAR นะครับย่อมาจาก variance นะครับ ย่อมาจาก variance ซึ่งคำว่า variance นะครับ เราหลัง variance ก็ลากคลุมเหมือนเดิมนะครับ ก็ตรงนี้ปิดได้เลยนะครับ เสร็จแล้วครับเช่นเดียวกันครับต่อไปนะครับ ความแปรปรวนของกลุ่มตัวอย่างนะครับ เท่ากับ VAR นะครับ จะไม่ใส่จุด S ก็ได้นะ แต่ในที่นี้ขอใส่นะครับ จะได้กันความสับสนด้วยนะครับ A9 colon J 12 ครับเห็นไหมครับว่าค่าที่ได้เท่ากันนะครับต่อไปนะครับ จะเป็นความแปรปรวนเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าความแปรปรวนแบบประชากรเนี่ย เราจะไม่ใช้ VAR สำหรับคนที่อาจจะนึกไม่ถึง หรืออาจจะต้องการอยากทำอีกแบบหนึ่งก็ได้นะสำหรับคนที่จำได้ว่าความแปรปรวนมันนำ SD มายกกำลังสองนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราจะนำ SD แบบประชากรมายกกำลังสองกันนะครับเพราะฉะนั้นพิมพ์เท่ากับครับ SD แบบประชากรนะครับครูไม่แนะนำให้ทุกคนพิมพ์ 4.8021 นะ เพราะทศนิยมตำแหน่งที่ 5 เป็นต้นไปจะยังคงค้างอยู่อีกหลายร้อยตำแหน่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใช้การอ้างอิงเซลล์จะดีที่สุดนะครับยกกำลังสองใช้เครื่องหมายหมวกประมาณนี้ hat นะครับ เป็นเหลี่ยมๆนะครับ อยู่ตรงหมายเลข 6 หรือสระอุสระอูนั่นเองนะครับenter ครับ จะเห็นว่าค่าที่ได้ก็ต้องเท่ากันนะครับอ๋อขออภัยนะครับนักเรียนทุกคน ครูลืมใส่ตรงนี้นะครับ <laughs> จุด P นะครับโอเคต่อไปนะครับ การใช้ SD ความแปรปรวนนะครับ ใช้ SD กลุ่มตัวอย่างนะครับนำยกกำลังสองนะครับ SD ของกลุ่มตัวอย่างนะครับคลิกชื่อเซลล์เลยนะครับ คลิกเซลล์ก็ได้นะครับยกกำลังสองนะครับจะสังเกตว่านะครับค่า SD ค่าความแปรปรวนนะครับ ไม่ว่าเราจะใช้คำสั่ง VAR variance นะครับ หรือจะนำ SD มายกกำลังสองนะครับ ค่าที่ได้ก็ต้องเท่ากันนะครับตัวสีน้ำตาลแดงด้วยนะครับต่อไปนะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับ ที่จะเป็นการวัดการกระจายแบบสมบูรณ์นะครับ อีก 3 ตัวนะครับ พี่ใส่ระหว่าง quartile นะครับ หรือ IQR นะครับ interquartile range นะครับนำ quartile ที่ 3 ลบ quartile ที่ 1 นะครับ ซึ่งเราไม่มีสูตรสำเร็จรูปนะครับ เราก็ต้องพิมพ์เองนะครับว่า quartile นะครับ จริงๆ พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ได้หมดนะ quartile จะใช้ quartile แบบ exc หรือ inc ก็ได้นะครับ มีค่าเท่ากันนะครับชื่อเซลล์พอดีจำได้ก็พิมพ์ไปเลยนะครับ quartile ที่ 3 นะครับคอมมาเลข 3 ด้วยนะครับ ต่อไปลบ quartile นะครับ ควอไทล์ที่1วงเล็บเปิดนะครับ A9 colon J12 นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ได้7นะครับ ต่อไปนะครับค่า QD หรือส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์นะครับ สังเกตว่าเราสามารถคำนวณได้ 2 แบบย่อยก็คือนำควอไทล์ที่3ลบควอไทล์ที่1แล้วก็หารด้วย2ก็ได้ หรือจะนำ IQR เมื่อสักครู่นี้หารด้วย2ก็ได้ ซึ่งง่ายกว่าเนาะแต่ครูขอทำแบบแรกนะครับ เอาควอไทล์ที่3ลบควอไทล์ที่1แล้วส่วนด้วย2นะ เพื่อจะแสดงให้รู้ว่านักเรียนต้องระวังวงเล็บมากเลยนะครับสมมุติว่าเราก็พิมพ์ควอไทล์ที่3นะครับควอไทล์ที่3แต่เมื่อกี้ก็ได้ครับถ้าเกียรพิมพ์นะครับ ควอไทล์ที่3นะครับ แต่ A9 นะครับอย่าลืมนะครับใส่ขอบเขตข้อมูลถึง J12 นะครับควอไทล์ที่3ลบควอไทล์ที่1ครับ A9 อย่าลืมนะครับ colon J12 ต่อไปนะครับการหารด้วย2แต่ทุกคนต้องระวังนะครับหารด้วย2แบบนี้จะเป็นการหารเฉพาะควอไทล์ที่1อ้ออย่าลืมนะครับ ครูลืมนะครับคอมมาเลข1ด้วย แต่ ควรจะต้องนำวงเล็บครอบควอไทล์ที่1ลบด้วยควอไทล์ที่3อีกชั้นหนึ่งนะครับ สังเกตนะครับตอนนี้นะครับวงเล็บของเรานะครับ แบ่งเป็นสีด้วยนะครับ มีคู่สีแดงคู่สีดำเพราะฉะนั้น ดูคู่ดีๆนะครับคู่สีดำนะครับเป็นการลาก เป็นการคลุมควอไทล์ที่3ลบด้วยควอไทล์ที่1เห็นไหมครับ แปลว่าเอาลบกันก่อนนะแล้วค่อยหารด้วย2นะครับ enter ได้เลย นะครับ หรือใครจะนำ เนี่ยครับขอแค่นะครับนำ IQR หารด้วย2ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเห็นไหมครับว่าได้เท่ากันนะ ครูขอ come back นะครับ จะคิดแบบไหนก็ได้นะครับ ต่อไปครับส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยนะครับส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยมีสูตรที่อาจจะดูคำนวณยุ่งยากเหมือน SD นะครับแต่ทุกคนก็สามารถใช้สูตรสำเร็จรูปได้นะครับเนื่องจาก MD นะครับส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์นะครับย่อมาจาก mean deviation นะแต่ภาษาอังกฤษนะครับเขาไม่ค่อยใช้คำว่า mean ทั่วๆไปนะครับ mean ใช้ในทางคณิตศาสตร์นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนคำว่า mean นะครับเท่ากับ mean เป็น average นะครับแต่ว่าใช้ตัวย่อ AVE นะครับ mean deviation average deviation นั่นเองนะครับ วงเล็บนะครับเซลล์ A9 เหมือนเดิมถึง J12 นะครับ ก็จะได้ค่าที่ สวยงามนะครับสวยงามนะครับก็โอเคนะครับนี่คือการวัดการกระจายแบบ สมบูรณ์นะครับ ต่อไปนะครับอีกชุดหนึ่งนะครับจะเป็นการวัดกระจายแบบสัมพัทธ์นะครับขึ้นต้นในคำว่าสัมประสิทธิ์ทั้งหลายหมดเลยนะครับมี4ตัว หลักนะแต่มี5แบบย่อยนะ ต่อไปครับตัวแรกครับสัมประสิทธิ์ของพิสัยนะครับทุกคนดูครับค่า CR เห็นไหมครับ ค่า CR maximum ลบ minimum หารด้วยผลบวกของ maximum กับ minimum โอ้นี่ง่ายมากครับ แต่ทุกคนต้องระวังนะครับขอแนะนำให้ใส่วงเล็บครอบไว้เลย เห็นไหมครับเทคนิคของครูก็คือวงเล็บชุดบนกับชุดล่างนะชุดเศษกับชุดส่วนนะครับ หารกันนะชุดเศษนะครับใส่วงเล็บครอบไปแล้วนะครับ เอา maximum J A 9 colon J 12นะครับ จริงๆเราสามารถก๊อปข้อความ A 9 colon A 12ได้นะต่อไปครับลบ minimum นะครับ A 9วงเล็บหายไปไม่เป็นไรครับวงเล็บครับ colon J 12นะครับวงเล็บปิด แล้วก็วงเล็บปิดอีกชั้นหนึ่งด้วยนะครับ ส่วนตัวล่างนะครับครูขอ copy นะครับ ถ้าเกิดใครที่อยากพิมพ์เองก็ได้นะครับแต่อย่าลืมนะครับ เปลี่ยนเป็นตัวส่วนนะครับ เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกนะ เป็นการบวกนะครับ enter ครับ ได้แล้วนะครับจะให้ดูอีกครั้งนะครับก็ไม่ได้ยุ่งยากมากนะครับ เพียงแต่ว่าเราพิมพ์คำสั่งเป็นบรรทัดเดียวนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปครับสัมประสิทธิ์ของส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ CQD นะครับ เห็นไหมครับว่าก็มีความคล้ายกันอีกเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นนำ Q3 ลบด้วย Q1 หารด้วย Q3 บวกด้วย Q1 นะครับในที่นี้ก็จะขอพิมพ์วงเล็บคู่บนหารด้วยวงเล็บคู่ล่างนะครับคู่บนนะครับมันคือ quartile quartile double click ไปนะครับ A9 colon J 12ครับ ควอไทล์ที่ 3 อย่าลืมคอมมา3นะครับ ลบถ้าใครที่ไม่อยากพิมพ์เยอะก็สามารถคัดลอกได้นะครับแต่ต้องวางดีๆนะครับ มีวงเล็บมีอะไรก็พึงระวังด้วยนะครับ ควอไทล์ที่ 1 นะครับวงเล็บหายไปอีกแล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับเราเติมได้นะ หลังควอไทล์ที่ 1 แล้วก็หน้าควอไทล์ที่ 3 นะครับ เติมวงเล็บคู่สีดำนะ ตอนนี้โปรแกรมใส่เป็นคู่สีดำโอเค เราเช็คถูกต้องนะครับ ต่อไปครับตัวส่วนนะครับ ควอไทล์ที่ 3 บวกด้วยควอไทล์ที่ 1ครูก็จะขอคัดลอกนะครับ Ctrl C นั่นเองนะครับแล้วก็ไปวางนะครับ แล้วตัวหารนะครับ ต้องเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกด้วยนะครับและนี่สามารถดูที่แถบข้างบนนี้ได้นะครับ แถบสูตรที่เราพิมพ์นะครับมี 2 ที่นะครับ แบบตรงเซลล์แต่บางทีมันจะดูลำบาก ถ้าเกิดพิมพ์ยาวๆนะครับ หรือพิมพ์ที่ด้านบนนะครับเนี่ยหัวคอลัมน์ E F G H เป็นต้นไปเนี่ยจะมีช่องสำหรับสูตรโดยเฉพาะเลยนะครับenter เลยนะครับ ต่อไปครับตัวที่ 3 นะครับ ค่า CMD นะครับ สัมประสิทธิ์ของส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยนะครับ ซึ่งง่ายมากนะครับ CMD ครับนำ MD MD เราทำไปแล้วครับ เมื่อสักครู่นี้เองหารด้วยค่าเฉลี่ย ซึ่งค่าเฉลี่ยก็ทำไปแล้วเหมือนกันเพราะฉะนั้น MD นะครับ เท่ากับ CMD เท่ากับ MD MD อยู่ที่ไหนครับ นี่เซลล์ I 32หารด้วยค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ไหนเอ่ย หมุนขึ้นไปดูครับ เลื่อนขึ้นไปดู ค่าเฉลี่ยเลขคณิตมี 2 แบบนะครับ วิธีที่ 1 กับ 2 ใช้ได้หมดนะครับ ในที่นี้ขอเอาอันที่ 1 แล้วกันนะครับ แล้วก็ enter เลยนะครับ ครับต่อไปครับ 2 ตัวสุดท้ายจริงๆเป็นค่าเดียวกันนะครับ เรียกว่าสัมประสิทธิ์ของการแปรผันนะ มี 2 รูปแบบคือแบบประชากรกับกลุ่มตัวอย่างนะครับ ค่า CV นั่นเองนะครับ เป็นค่าที่นิยมใช้มากที่สุด ในตระกูลของค่าการวัดการกระจายแบบสัมพัทธ์นะครับ ต่อไปนะครับ CV นะครับแบบประชากรเท่ากับค่า SD แบบประชากรหารด้วยค่าเฉลี่ยนะครับ ค่า SD แบบประชากรอยู่ไหนครับ SD แบบประชากรนี่ครับ เจอแล้วครับ อยู่ที่ I 24 หารด้วยค่าเฉลี่ยเหมือนเดิมนะครับ ค่าเฉลี่ยใช้อันไหนก็ได้นะครับ Enter ครับ เห็นไหมครับ ง่ายมากครับ ต่อไปครับแบบกลุ่มตัวอย่างบ้างนะครับ แบบกลุ่มตัวอย่างก็ต้องใช้ค่า SD ของกลุ่มตัวอย่างด้วยนะครับพิมพ์เท่ากับนะครับ แล้วก็กลุ่มตัวอย่างค่า SD เจอแล้วครับ อยู่ที่ I 25 หารด้วยค่าเฉลี่ย ซึ่งค่าเฉลี่ยนะครับ ใช้อันไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าประชากรกับกลุ่มตัวอย่างมันคือวิธีเดียวกันนะครับคำตอบที่ได้เท่ากันนี่ก็เสร็จแล้วนะครับ สังเกตว่าค่าที่ได้ก็จะเป็นทศนิยมนะครับ ซึ่งบางครั้งนะเขาก็นำไปเป็นการคูณด้วย100 แล้วตอบเป็นร้อยละก็ได้นะครับก็จบไปแล้วครับสำหรับการวัดการกระจายของข้อมูลนะครับสำหรับข้อมูลที่ไม่มีความถี่นะครับ สวัสดีครับ